อะไร
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้ สวัสดีครับแม่ลูกสวัสดีครับ
แม่แม่เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีครั
สวัสดีครับสวย สวัสดีครับสวัสดี
บ
เอฟ ซี นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรข้าวหอม มานี่โอ้ยถอย
มานี่ก่อน มานี่ก่อน มานี่ก่อนเร็ว มานี่ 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 มานี่
ถอยลูกถอย ถอย วันนี้น้องข้าวหอมจะมาทำอะไร จะมาเต้นแข่งกับพี่คุณนะ
มา
เดี๋ยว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 
มาทำอะไรมาทำอะไรมาทำอะไร
ข้าวหอมมาทำอะไร
ทำยูทูบ
กับพี่ กับพี่แสนคุณเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ เอฟ ซี Music พร้อมหรือยัง ฮะ
ค่ะ
Music พร้อมหรือยัง
พร้อม
คุณพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมตั้งแต่ยังไม่เปิดคลิปเลยครับนี่แท็กไฟหน่อย
นั่นโทรศัพท์ดับ คอยมาเปิดโทรศัพท์ให้ในคอย อ้าว
เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น ครับพอแล้วลูกพอแล้วเอากล้วยมาให้พี่แสนคูณหนึ่งเครือ
เดี๋ยวให้
โอ้ยเมื่อยพี่น้องเลย คนที่มันไม่ใช่บักแสนคูณนะครับเป็นเป็นน้องข้าวหอมนะครับผม
นี่เอาอันนี้เอาอันนี้เอา
น่าจะ <laughs> ดูครับท่านผู้ชม เข็มขัดกับเข็มขัด เอฟ ซี เออดูหน้าท้องหายหมดเลยฮะ เอามาเครือหนึ่งเลยไหมหูจะเครือหนึ่งบ่ล่ะ เออเอามาครับก่อนลูกครับก่อนเร็วครับดีๆ โอ้ยแสนคุณบอกว่าไม่ได้เต้นนานรู้สึกว่าขี้เกียจขี้เกียจ อ่ะถอยมาลูกมา โอ้ เอาป้อนป้อนเลย ป้อนพี่แสนคูณเลยถอยเก็บ อันนี้คือ อันนี้คือรางวัลของพี่แสนคูณนะครับ ให้กล้วยกินหนึ่งเครือนะครับแม่แม่ เอฟ ซี
เอาอีก
เอาเกะให้แบบนี้เลย โอเค อร่อยไหมครับแซ่บปะ
ไปไหม
อร่อยไหม อ่าเต้นเสร็จนะครับเสียพลังงานเยอะเล่นหน่อยเอ้ยกินหน่อย กินกล้วยหน่อยนะครับ แสนคูณบอกว่าเต้นนิดเดียวเหนื่อยแล้ว ไม่เหมือนสมัยวัยรุ่นใช่ไหม <laughs> เยอะเออดูลูกตาไหม
จ้าลูกตา
<laughs> ข้าวหอมเต้นเต้นมันไหม มันมากเลย
เอาเว้ย
อ่ะแกะแกะ
เต้นเต้น เต้นไหม
ไหนโชว์สเต็ปเอวลั่นปัดดิเอวลั่นปัดลั่นปัดยังไงไหนเต้นให้ดูก่อน
ไม่
หายแล้วพี่น้องหายแล้ว นี่แม่พ่อเอาเอาให้แล้ว อ๋อแสนคูณวันนี้จัดคนเดียวเลยหนึ่งเครือ เฮ้ยไปหาน้องไหม
ไปหาน้องไหม
น้องคำคูณ
น้องคนคู
น้องคำน้อย
น้องคนคู
ไปไปแบ่งน้องกินดีกว่าเดี๋ยวแสนคูณอืด เอาลูกมา เบียดหมุนมา อันนี้เร็วหมุนหมุนหมุน
ไปแม่
ยืนต่อแถวเนาะเบียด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 ชิดถอย
เด่นเด่นเด่น
อ่ะข้าวหอมป้อนน้องคำน้อยนะถอยพูด ข้าวหอมป้อนคำน้อยเดี๋ยวพ่อจะป้อนแสนคูณอีก อ่ะ อ่ะพ่อออกให้แล้วอือ อ่ะอ่ะเนาะเย็บเอา อือ เย็บพุ่น มามา โอ้โห รู้สึกว่าวันนี้จะมีความสุขนะฮะแม่ เอฟ ซี เดี๋ยวไปขอซ้อมฮูลาฮูปใหม่ก่อนนะครับ ยังไม่คล่องเลย <laughs> ตากล้องเราหมุนเป็นไหม หมุนเป็นบอตากล้อง ได้อยู่แล้วเธอ
จะเปิดจะเปิดปากมันด้วย
เออ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ปะถูก เอาใหม่ เอาใส่วะใส่วะ เอาใส่ โอ้นี่ใส่ตรงนี้เนี่ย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 ตรงนี้เนี่ย เนี่ยใส่ดิ ใส่ ใส่เข้าไปอีกเออนั่นแหละ
ใส่
ดู
ทำไม ทำน้อยแหละ
โอ้ คำน้อยใส่ปากไหม
นี่เขาใส่ปากมาอ่ะมาอ่ะอ่ะ
เอาเอาอีก
อย่างนี้เลยอ่ะ
ไปป้อนเลยปะ
ไอ้บ้าทำน้อยกว่า
นาฬิกาปวดปาก ใส่งวงไม่เท่ครับใส่ปากไปเลยเท่ดีอ่ะลูกผู้รับเหมา หมดแล้วไปเอาให้คำน้อยเร็วๆนี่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  เอาให้คำ อ่ะให้สองพี่น้องเขาเดินเล่นด้วยกันก่อน เออไปไหนนั่น
พอแล้ว
ข้าวหอมพอแล้วลูกพอแล้ว
พอแล้วมาปิดคลิปก่อน
เร็วมันปิดคลิปเร็ว
อุ้ย
ถือกล้วยด้วยปิดคลิปด้วยอู้ อุ้ยทำไมถือมาได้วะ โอ้เก่งมากเลยค่ะ
เอาไปไหนนี่ เอาไปไหน
ไป
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อช่วยแกะเดี๋ยวพ่อจะช่วยแกะออกเออ เอาเอาเอาใส่มือซะเอาใส่มือปะเฮ้ยแสนคุณเดี๋ยวก่อน
คำน้อยคำน้อยกับยอม
เดี๋ยวก่อน
เออ
เอ๊ะ
เออนี่อย่างนี้
เอาเอามือเอามือ
ช้างกินมือ
เอากินมือดิ
ช้างกินมือหอมแล้ว อ่าน้อย
อะไร อะไร
เก็บเก็บเก็บเอาใส่เอาใส่มือมา เอา
อาป่าน่ะ อาป่าไม่อยู่อาป่าไปไปไปธุระ
น้ำมันไปดูละ
ป้อนป้อนเร็วป้อนเร็วป้อนเร็วป้อนป้อน
เอาป้อนเร็วๆป้อนเร็วๆป้อนเร็ว
อาป่าไม่อยู่
ก่อนป้อนก่อนเร็ว โอ้ยลูกเอ้ยลูกเบิงเบิง
ๆเอา เอาใส่ง่วงแหมใส่ง่วงแหม
โอ้ยยอม เบิง
เออนั่นแหละใส่ง่วงนั่นแหละ
แบบนี้
ไปแล้ว
ลูกสาวเขาลูกสาวผู้ใดนี่ ฮะ
หนักใจ
ลูกสาวผู้ใดนี่
หนักใจกับผู้ปกครองมากเลยตอนนี้
เขาหอมมาขี่แสนคู่เนี่ยเร็ว
จับลงลงนอนลงพูดนอนลง เอาลงลูกนอนลง
หอมมาขี่หอมเขาหอมมาขี่แสนคู่หน่อยสิ
เลยเจ็บ เจ็บเจ็บ นอนลงลูกนอนลง จับลงดิ จับลงนอนลงดิ
เขาหอมมาขี่แสนคู่หน่อย
แอบลง นอนลง นอนลงลงนอนลง นอนลงดีๆลูกตัวใหญ่แล้วนะแม่สี่เขานอนยาก
ตัวใหญ่มาก
แล้วก็นอนยากด้วย
ข้าวหอม
หอมขี่ไหม หอมขี่ไหม
ข้าวหอม
หอมขี่ไหม ไม่ขี่เหรอ
เอาอ่ะหากันโลหากันโลขึ้น
เอา
ไปวะขึ้นวะ
ขึ้นมาอันนี้ขึ้นด้วย
ให้กันขึ้นด้วย
เอาหนูก็ขึ้นตรงนี้เนี่ย
เอาไอ้ไม่เห็นอาการขึ้นไง
เอาคุยหาย ไล่กินแล้วอ่ะข้าวหอมมาปิดคลิปหน่อย
เอามาปิดคลิปก่อนวะ
ข้าวหอมมาปิดคลิปก่อนเร็วๆ
เอา
เอา
ไปแล้วปิดคลิปกันเลย
ก็โอเคนะครับแม่ซีก็ สำหรับคลิปนี้นะเรามาเต้นฮูลาฮูปกันฮะสาม สามพ่อลูกเนี่ย ลูกแสนคูณลูกข้าวหอมนะฮะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะถูกใจแม่แม่ เอฟ ซี นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดซับคาซับตะไคร้ เฮ้ยไปทุกที่นะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ